รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ลุกขึ้นมาในวันใหม่ อยู่ในโลกใบเดิมกับคนมากมาย มีสุขมีทุกข์อยู่ไม่นานก็หาย ผ่านไปแล้วก็ผ่านมา ทะเลาะกัน หัวเราะกัน ร้องไห้กัน มันคงเป็นธรรมดาของการใช้ชีวิต มองเรื่องทุกวันให้สนุกชวนคำ ทำใจสบายแต่อย่าเก็บมาทำลาย เพราะชีวิตสั้นไปที่จะเป็นทุกข์ มาคุยกันเรื่องธรรมะใกล้ๆกันนะพวกเราไม่
โกโก้กลิ่นใหม่จากอินเฮิร์บเสิร์ฟร้อนเพื่อคุณ ชาปัญจะจากอินเฮิร์บเสิร์ฟร้อนเพื่อคุณ
คน
สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านมหาสวัสดีค่ะ ใครมาอีกแล้วเนี่ยฮะหน้าแปลกๆอีก
โอ้
เออ
หา
หมา
ฮะ
ข้างหลังเป็นใครครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อนี้คุณชมพูเพื่อนผมสมัยเรียนบังเอิญเจอที่มินิมาร์ท ตั้งแต่เปิดบริษัทมาเนี่ยพนักงานเราก็ทำงานหนักนะเราต้องให้คนในออฟฟิศได้พักผ่อนกันบ้างแหละ เออเอาเอา ฮัลโหลชาไทย ก็เรียกทุกคนประชุมกันที่ออฟฟิศนะครับเดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายนะครับ โอเคนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านมหา
ครับสวัสดีครับ
อ้าวทำไมท่านมหามาเร็วจังเลยครับนัดบ่ายโมงไม่ใช่เหรอครับนี่
อ๋อก็ ใช่ผมมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ
มา ยังไงครับ มาตั้งแต่เช้าเหรอครับ
ครับ
เอ่อ
แล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว
อุ้ยตอนนี้ก็สี่โมงเลยนะครับ
ก็นั่นแหละ
โธ่ มหา
ยังไงอ่ะ
คนเรามันก็แบบอืมมีนงมีนัดบ้างป่ะครับมันแบบมาชงมาช้าแบบ
เออ มันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรก็เราเรานั่งรออีกสองคนคิดว่าอีกไม่นานน่าจะมานะสองคนนั้น
ครับ
โอ้ย รถติดจะตายท่านมหาก็เรียกกระทันหันตรงไหนจะมีเรื่องด่วนนะสปอย
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้หนูนัดกับผู้จะไปเดทกันด้วยเนี่ย
ทั้งปี
แล้ววันหยุดของหนูนะคะวันนี้
อืม
เห็นไหมพูดปั๊บมาปุ๊บเลยไม่ตายง่ายหรอกคู่นี้
อืม
เมื่อยขาไหม
เมื่อยค่ะ
เมื่อยค่ะ
เอาก็เชิญนั่งเคยเชิญนั่งสิ
แล้วจะเรียกไหมคะ ค่ะ
เอ
ค่ะ
มาเลยมา
อบริษัทตัวเองแท้ๆนั่งเลย
อืม
เออเออเออ
ค่ะ แล้วท่านมหานัดพวกเรามาเนี่ยมีอะไรคะ
คือบริษัทเราก็ทำงานหนักมาพวกเราทำงานหนักมากันนานแล้วนะแล้วก็รายได้ก็เข้าตามเป้า ผมก็อยากให้พวกเราได้หยุดพักผ่อนกันบ้าง
หา หยุดงานกันเลยเหรอหมายความว่าบริษัทเราจะปิดตัวเหรอคะท่านมหาขา
จริงเหรอคะ
เออ
เดี๋ยวทุกคนใจเย็นๆก่อนนะครับท่านมหายังไม่ได้พูดอะไรเลย
เออเออ ใช่เรากำลังจะปิดตัวลง
ว้าท่านมหา
ฮะ
ผมล้อเล่นเลยทำหน้าตาซีเรียสขนาดนั้นแน่เรียกมากระทันหันนี่ทำหน้าย่น มันนี่เชียว บริษัทเรารายได้ขนาดนี้
ค่ะ
อย่างที่พวกเราทำงานหนักมารายได้ตามเป้าจะปิดตัวลงทำไมล่ะเอ
โอ้เจ๊อุ้ยก็หลงตกใจคิดว่าจะต้องเป็นอีแก่ค้างปีตกงานแน่ๆเลยเออ
อ
ใช่หนูอ่ะก็คิดว่าหนูจะไม่มีเงินไปเปย์ผู้แล้ว
ใช่
น่าอีกแล้ว
อ่ะแล้วไม่มีเงินไปเอฟเสื้อผ้าอย่าง
ก็
นี่คำก็พูดสองคำก็พูดสองร้อยคืนมา
นั้นหนูไม่ยอมนะคะ อืม
เอางี้เอางี้นอกจากไม่ปิดตัวลงแล้วพวกคุณสบายใจได้ทำหน้าตาให้สดชื่นหน่อยอย่าทำหน้าตาเหมือนเห็นซองผ้าป่าสิ
เจ๊ โอ้ย
ผมจะจัดปาร์ตี้ให้พวกคุณทุกๆคน ของบริษัทเราได้เลย
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้
ใช่
อี ไอ้
<laughs> ดีใจอ่ะได้จัดปาร์ตี้ด้วย
ปาร์ตี้
ค่ะ
ปาร์ตี้
แล้วมันต้องมีธีมนะคะปาร์ตี้เนี่ย
ใช่
เออ
ธีมอะไรคะ
อ๋อผมเตรียมธีมไว้เรียบร้อยแล้วธีมงานของเราครั้งนี้คือ Talent Show
คือ
อุ้ย
Talent Show
แข่งขันประกวดกัน
ต้องเข้าประกวดกันทุกคน
ค่ะ
ใครทำได้ดีใครชนะเอารางวัลจากผมไป
โอ้ยได้
งานนี้มงจะต้องลงหัวเจ๊เจ๊จะต้องได้ครอบครองเงินของท่านมหา
นี่
โอ้ยเจ
<laughs> สปอย
๊
ต่อไป
ฝันหรือเปล่าคะฝันหรือเปล่าต้องได้หนู
ไม่ฝันค่ะฝันเป็นจริงค่ะ
แล้วแล้วคุณจะลงแข่งกับพวกเขาไหม
เฮ้ยผมไม่เอาดีกว่าครับ
ลงก็ได้
เอ่อ
ยินดีต้อนรับ
ถ้าเกิดคุณไม่ลงคุณก็ต้องเป็นกรรมกรกับผม
อืม
แน่
กรรมการ
กรรมการกับผม
กำลังถึง
โอเค
มันจะหนักไปกรรมกรกับผมกรรมการกรรมการเป็นกรรมการกันนะ
ครับ ครับ
โอ้ยมุกห้าบาทสิบบาท
ส่วนพวกคุณก็ อ่า talent show เอาให้มัน
อืม
ทาเลน
จึ้งๆนะ
งานนี้
เออ
The Winner รางวัลที่หนึ่งต้องเป็นของเจอุ
โอ้ยอย่าฝันเฟื่องค่ะเจ๊ต้องเป็นของหนูแน่นอนเพราะว่าหนูเนี่ยเก่งที่สุดใช่ไหมคะท่านมหา
ไม่ต้องใครดีใครอยู่
หุยแบบนี้แล้วงานเริ่มวันไหนคะ
ก็จัดพรุ่งนี้กันเลย
หาพรุ่งนี้
ฮะพรุ่งนี้
เอาตกใจอะไรกันจะได้แบบทันทีทันใดไง
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะโอ้ยเจรับรองมือฉัน professional
โอ้แล้วงานจะจัดทันเหรอคะ
ยินดี
ใช่ครับ
พวกเราแหละจะได้เป็นกรรมกรจริงๆแล้วช่วยกันจัดงานด้วยตัวพวกเราเองด้วย
อืม แล้วเราก็ remake reuse ชุดเก่าๆมาดัดแปลงไม่ต้องสิ้นเปลือง
อ่าใช่
โอเค
เออเธอก็มีชุดเก่าเยอะแยะนะ spoil อุ้ย
ได้อยู่
อืม
ตายแล้วเป็นแน่ชี้โพงกระลอกไม่ได้ไม่ได้ไปละ
แล้วค่ะ เจ๊ขอบคุณมาก
งั้นก็เตรียมงานกันนะ
มันก็หายผ่านไปแล้วก็ผ่านมา ทะเลาะ ธรรมดาของการใช้
ทเวนตี้โฟร์ พลัส เซรั่ม เฟเชียลวอช มิติใหม่เพื่อผิวคุณ
ทเวนตี้โฟร์ พลัส ซันสกรีน มิติใหม่เพื่อผิวคุณ
นี้นะคะเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะได้รับเชิญมาเป็นพิธีกรในงานปาร์ตี้ของบริษัททำทุกอย่างค่ะ และลำดับต่อไปนะคะก็จะขอเรียนเชิญนะคะประธานบริษัทนะคะท่านมหาสมพงษ์นะคะขึ้นมากล่าวเปิดงานสักเล็กน้อยนะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับด้านนี้ใช่ไหมครับ สวัสดีครับวันนี้เป็นงานปาร์ตี้บริษัททำทุกอย่างของเรานะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอให้ทุกคนจะได้มีเวลาสนุกสนานกันมีความสุขในงานปาร์ตี้ครั้งนี้นะครับขอบคุณมากครับผ
ค่ะขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
ม
ขอเชิญท่านไปนั่งพักผ่อนก่อนนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะแล้วในลำดับต่อไปนะคะน้องแบมนะคะก็จะมา ขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของบริษัทเราเลยค่ะขอเรียนเชิญเลยค่ะพี่ติ๊กจากบริษัท
ที่ งานปาร์ตี้
บี เอ็ม ยู ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ โอ้ยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลย นั่งนิ่งๆไม่ต้องยืนก็ได้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะนั่งนั่งนั่ง
อ่า
ค่ะค่ะค่ะเอาอะไรคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะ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 
ค่ะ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 อ่าค่ะค่ะ ค่ะพูดพูดพูดอ่าให้กำลังใจหน่อยค่ะ
โอ้ค่ะค่ะค่ะโอ้กำลังใจเหรอคะ
ใช่ค่ะไหนก็เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราแล้ว
โอ้ ล้นหลาม วันนี้ไม่ได้มาแค่นี้นะคะ
ค่ะ
ขนข้าวขนของมาจากบ้านเต็มไปหมดเลยเจ้าค่ะ
ใช่ค่ะอุ้ยเยอะมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ
เพื่อ บริษัททำทุกอย่างค่ะแต่วันนี้นะคะคือพูดคำเดียวว่าเดียนนี่นะคะโอ้ยหน้าที่การงานเยอะมากเดี๋ยวต้องออกไปงานสังคมนู่นสังคมนี่นู่นนี่นั่นนี่นี่นั่นนั่นตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้วันวัน
ค่ะ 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 ตรงนั้นตรง ค่ะค่ะเยอะมากเลยค่ะหนูรู้ค่ะเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอุ้ยก็เลยไม่ว่าง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยจะขอให้เอ่อท่านชื่ออะไรคะ
สมพงษ์ไม่ใช่สมภพ
อ๋อท่านสมพงษ์นุ่งกางเกงขารีบรีบไปรีบมาเหรอเจ้าคะ
พอดีผมมีธุระครับต้องรีบครับ
ก็ถุงเท้าไปไหนเจ้าคะ
อ๋อ
เขาเป็นสไตล์
เรา
โอ๊
ค่ะเป็น
ครับผม
ย
สไตล์เป็นสไตล์
เหรอคะนึกว่าใส่หนัง
ครับ ครับ
ผมยังไม่ขึ้นเยอะเลยนะฮะ
ครับเดี๋ยวมันจะล่วงแล้วตอนนี้
อ่าได้ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะไปไหนต่อคะ
นะคะโอ้จะให้จะให้แจกของให้เดียนนะคะ
อ่าค่ะ
อ่าเพราะว่าเดียนมีของเยอะแยะ
โอ
โอ้้ท่านมหาสมพงษ์เหมาะที่สุดที่จะแจกของอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของที่มานี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะคะอย่างเช่นมีโลงศพนะคะ
ฮะ
มีผ้าขาวมีอะไรแจกได้ไหมคะ
อืม น่าสนใจค่ะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
เออเกรงใจฮะเกรง คุณยังดีด้วยเหรอฮะ
ค่ะ
ดีค่ะดี
เกรงใจ
นะคะเอานั่นนั่นไม่ใช่อย่างนี้นะคะเอาแล้วนะคะโอ้จะจองกี่โลงคะเอาอะไรคะเอาผ้าดิบเหรอเอาแพมเพิร์สเหรอโอ้ยได้ค่ะได้ลาก่อนนะคะเดี๋ยวให้ท่านมหาแจกนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะและขอเสียงตบมือให้พี่ติ๊กค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะเราก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านคณะกรรมการคนแรกของเราเลยค่ะท่านมหาสมพงษ์ค่ะ และคนที่สองนะคะคุณชาไทยค่ะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาต่อใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะเราจะขอนำทุกท่านนะคะเข้าสู่โชว์แรกเลยค่ะ เป็นโชว์จากคุณสปอยค่ะขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
เกมที่หนึ่ง เกม A E I O U หยุด ขอเชิญทุกท่านลุกขึ้นมาเล่นเกมภายในเวลา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง A E I O U หยุด เราได้โฉมหน้าผู้ชนะแล้ว
ถ้าสนุกขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ และลำดับต่อไปเลยค่ะกับโชว์ที่สองนะคะ สำหรับโชว์ของเจ๊อุ๊บค่ะขอเรียนเชิญเลยค่ะ
ปารัตดาปารัตดาอยู่ไหน
อยู่นี่เว้ย
ปารัตดา
ไม่ต้องมาเรียก
ฮะคุณรัตดา
เรียกทำไม
อยากรู้จัก
โถไอ้ พระทำโทษอย่างหนักอย่างหนัก แล้วทรงผมเนี่ยใครตัดให้
พี่หมูครับ
พี่หมูตัดให้เร็วซามากเลยนะขอให้ฟ้าทำโทษอย่างหนักอย่างหนักอย่างหนักเลย
อ่ะ
โอ้โหแล้วเป็นยังไงล่ะคะสำหรับโชว์ที่สองนะคะโชว์คุณป้ารัตนานะคะโห หนักจริงๆเลยนะคะทุกคน และในช่วงสำคัญ ของค่ำคืนนี้นะคะนั่นก็คือช่วงของพลาจีค่ะ วู้ ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ ทำอะไรอยู่หรอคะชาไทย
ก็ยืนอยู่คนเดียวนะครับแบบ การเงาๆครับ
อืม คิดถึงลูกตาลหรอ
ก็มีคิดถึงบ้างอะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้คุยกับเขาเลยช่วงนี้เขาแบบ ยุ่งเรื่องงานนะครับเรื่องเรียนด้วยอะไรแบบนี้ครับ
แต่ถ้าตัดใจจากลูกจันได้แล้ว ก็อย่าลืมหนูนะคะ
โอ้ผมบอกไม่ดีกว่าครับเพราะว่าผมรักลูกจันคนเดียวแล้วก็ยังคิดถึงเขาอยู่ครับ ยังตัดใจยังไม่ได้เลยครับ
เชิญค่ะ ตามสบายค่ะตามสบาย
ชาไทย เจ๊มีอะไรช่วยเจ๊หน่อย
ให้ผมช่วยอะไรครับ
อืมคือว่า เจ๊อยากจะชนะนางสปอยในการประกวดคืนนี้
เอ้าแล้วยังไงอ่ะ
นี่ เจ๊มีให้ชาไทยหนึ่งพันบาท
อืม
รับเลย
เบาไปอ่ะอืม
อ่ะเจ๊ให้อีกพันบาทเอาไปเลยเอาไปเลย
เออน่าคุยกันนะ โอเคครับ
นี่เก็บเป็นความลับอย่าบอกใครนะไม่งั้นโอ้ยฉันโดนแหกแน่เลย
โอเคครับถ้างั้นขอตัวไปแล้วนะเดี๋ยวเขาตัดสินเดี๋ยวเขาสงสัยผม
โอเคต้องได้นะเจ๊ต้องได้นะไม่ได้
โอเคครับ
เจอโดนดีเธอโดนดี
ร้องไห้กันมันคงเป็น ธรรมดา ธรรมดา ของการใช้
ทเวนตี้โฟร์ Plus Serum Facial Wash มิติใหม่เพื่อผิวคุณ
ทเวนตี้โฟร์ Plus Sunscreen มิติใหม่เพื่อผิวคุณ
และเป็นยังไงบ้างคะในค่ำคืนนี้สนุกกันใช่ไหมคะ
สนุก
สนุก
ใช่ไหมคะ และในคืนสุดท้ายนะคะของเรานะคะเป็นช่วงสุดท้ายของเรานะคะนั่นก็คือช่วงประกาศผลนั่นเองค่ะ
เย้ ลุ้นกันลุ้นกัน
และเรานะคะก็ต้องขอเรียนเชิญนะคะคุณบ้าจ้างค่ะขึ้นมามอบรางวัลนะคะให้กับผู้ที่ชนะนะคะในค่ำคืนนี้ และผู้ที่ชนะในค่ำคืนนี้คือใคร คือใครคือใครคือใคร อยู่นี่ค่ะขอเชิญคุณบ้าจ่างประกาศผลได้เลยค่ะ ว้าย อู้ ตายแล้ว
ฮะ
ตายแล้ว
อะไร
ใครคะ ใครเอ่ย
และผู้ชนะ Talent Show ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่
อันนี้ชนะหรือเศร้าทำไมเศร้าขนาดนี้
ได้แก่
ได้แก่ ได้แก่
เอาเร็วๆคุณเอา
โอ้ยประกาศ
พักของโฆษณากันสักครู่ค่ะ
ไป
ประกาศ
ต่อเลยอย่าเยอะเรื่อง
ชนะเสียงต้องตื่นเต้น
ผู้ที่ได้รับรางวัล Talent Show ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาหนึ่งทุ่มศูนย์จุดห้านาที วันอังคารที่ ยี่สิบสอง
โอ้โหยาวไปไหน
ไม่ต้องละเอียด
เอาเร็วๆเลย
ได้แก่ อะไรอังกฤษอ่านไม่ออก
Talent Talent
ได้แก่ A E I O U หยุดค่ะน้องสปอยค่ะ
เชิญ นี่
ก็ยังไงเดี๋ยวเออ
และก็ต้องขอเชิญมงกุฎอันทรงเกียรตินะคะขึ้นมาได้เลยค่ะ
ดีใจด้วยดิ เอ่อมงกุฎไม่ใช่ปอกคอ
อ๋อไม่ใช่นะคะ
แต่เป็นลูกหมาไปแล้วฮะ
อ๋อ ไม่ใช่แบบนี้หรอกค่ะ
แบบใหม่ค่ะแบบใหม่
แบบใหม่แบบสับเหรอ
ตบมือค่ะตบมือนะคะตบมือค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ก็ต้องขอเชิญนะคะ ท่านมหาสมพงษ์นะคะขึ้นมามอบรางวัลนะคะเสียงตบมือให้กับในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
นี่นี่มันเป็นของฉัน
เจ๊
ไม่ได้ไม่ต้องมงกุฎต้องเป็นของฉันมงกุฎคู่ควรกับฉันไม่ใช่เป็นของฉัน โอ้โหจริงๆเลยอ่ะฉันสมควรที่จะผู้ชนะนะชาไทย เธอเธอทำอะไรกับเจ๊เนี่ยฮะ
เจ๊
เราตกลงกันแล้ว
ไม่ต้องไปปักปำเขาเลยผมรู้เรื่องหมดแล้วสิ่งที่เจ๊ติดสินบน นะ
เจ๊
กับเรื่องนี้ผมรู้แล้ว
นี่อยากชนะต้องทำได้ทุกอย่างเลยเหรอ
ก็นั่นสิฉันว่าต้องเก็บไว้อีกหนึ่งสปอย
สองคนก็หยุดทะเลาะกันได้แล้วผมอยากจัดปาร์ตี้ให้มันสนุกสนานไม่ใช่มาทะเลาะกัน
ก็เจ๊แย่งของหนูไปอะค่ะหนูชนะนะ
การที่เจ๊ทำงี้ก็เหมือนกันนะเจ๊ผิดศีลนะนะเจ๊การโกงเขาเนี่ยเนี่ยดีนะเป็นการประกวดกันเล่นๆในบริษัทเราถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องอื่นๆอ่ะมันจะหนักกว่านี้นะเจ๊อาจจะมีมีความผิดได้นะเจ๊
แหมท่านมหาเจ๊ก็อยากชนะตังสปอยมันก็เลยหูหน้าตามัวก็เลยอืมคิดเรื่องที่คาดไม่ถึงแบบนี้อาจจะเจ๊ขอโทษก็ได้
เออ
เจ๊งั้นก็เอามงกุฎฉันขึ้นมา
โอ้โหทะลุก็อยากได้เหลือเกิน
มงกุฎคือของฉัน
ก็ได้ เจ๊ขอโทษเธอด้วยแล้วกัน
ดีแล้วเจ๊
จะให้อภัยดีไหมนะ
เยอะแยะมากเลยนะเธอเนี่ยฉันก็ขอโทษฉันก็สำนึกผิดแล้วเนี่ยนะ
เจ๊ก็ขอโทษดีๆสิ
จ้าขอโทษจ้า
ขอโทษแบบหุ่นยนต์
ขอโทษขอ
เออต้องอย่างนี้
ทุกคนจบเรื่องดราม่าแล้วไปปาร์ตี้แบบผู้หญิงอาริตี้อาริแกนกันดีกว่าทุกคนในวันศุกร์ถิตในวันที่ดื้อค่ะ เริ่มเลย
เออ
เออเออเออ
เออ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 
เออผมเข้าหน้ากูค่ะ
การคดโกงการติดสินบนการที่เงินใต้โต๊ะเนี่ยในทุกวงการนะในทุกเรื่องทุกราวเหมือนในละครซิทคอมที่เจอุ๊บก็อยากได้รางวัลมากทั้งที่บางครั้งเนี่ยคุณการติดสินบนเพื่อได้รางวัลมาเนี่ยเป็นการทำลายเกียรติตัวเองทำลายความภาคภูมิใจตัวเองและทำลาย คุณค่าของตัวเองเพราะไม่แน่คุณไม่รู้ว่าใครได้คะแนนมากกว่าไง บางทีคุณอยากได้จริงๆคุณอาจจะได้ก็ได้คุณอาจจะเก่งกว่าเขาก็ได้แต่คุณเลือกที่จะเงินใต้โต๊ะโอ้ระวังหัวโนนะทุกคนทุกท่านไปให้เงินใต้โต๊ะเนี่ยให้กันดีๆก็แล้วกันแต่เรื่องนี้ไม่หนีแน่นอนสุดท้ายเจอุ๊บก็ ทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดทำในสิ่งที่ไม่น่ารักเพื่อหวังแค่ รางวัลงั้นอย่าทำลายเกียรติตัวเองอย่าทำลายคุณค่าตัวเองอย่าทำลายศักดิ์ศรีตัวเองด้วยการแค่อยากได้รางวัลแล้วเกิดการทุจริตคอร์รัปชันคดโกงไม่ดีนะทุกคนทุกท่านแต่ถ้าเกิดสิ่งดีนะเข้ามาดูที่ TVPOOL Reward สินค้าที่ดี ให้เราเยี่ยมชมได้หากสนใจอยากซื้ออยาก ลองไปใช้ก็อย่าลืม ไลน์ แอด TVPOOL Reward รับรองได้สิ่งดีๆแน่นอนทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ
เออ
เออ
สวัสดีครับ เอ้า
เออไม่ทราบมีเลขอะไรบ้างครับเออ
สองเก้า
โอ้สองเก้าเหรอครับว่าเผอิญน่าจะเหลืออยู่สองใบนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมนี่ต้องเดินเข้าไปสองเก้า
เฮ้
วาย
พอแล้วพอแล้วอย่าอย่าหยอกเขาเออเอาเลขนี้เดี๋ยวเอาเอาจริงครับเอาจริงเดี๋ยวขอ
<laughs> เราเล่นครับเราเล่นครับ
ขอดูมีเลขอะไรบ้างครับเอารางวัลที่หนึ่งครับมีไหมครับ
รางวัลที่หนึ่งอะครับ
ครับ
ถ้ามีในแผงผมคงไม่ไม่ไม่มานั่งขายตรงนี้หรอกครับ
เออถ้ามาเขา
เออ
แต่ก็ไม่แน่นะครับ
พูดถูก
อ่า
ผมโชคชะตาเนี่ยอย่าไปดูถูกมัน
เออเออ
รางวัลใหญ่อาจจะอยู่ที่ร้านตรงนี้ก็ได้นะครับ
คุณชี้มาหนึ่งนิ้วต้องเป็นหนึ่งแน่นอน
ครับผม
อ่ะ
งั้นผมขอใบนี้ก็แล้วกัน
แล้วแต่คุณน้าเล
อ่
โอ้
ย
งั้น
าเอาสบายช่วยเขาช่วยเขา
อ่ะสักใบนะครับ
ดึงไปเลยครับ ดึงไปเลย
ลุกขึ้นมาในวันใหม่ อยู่ในโลกใบเดิมกับคนมากมาย มีสุขมีทุกข์อยู่ไม่นานก็หาย ผ่านไปแล้วก็ผ่านมา ทะเลาะกัน หัวเราะกัน ร้องไห้กัน มันคงเป็นธรรมดาของการใช้ชีวิต มองเรื่องทุกวันให้สนุกชวนคำ ทำใจสบายแต่อย่าเก็บมาทำลาย เพราะชีวิตสั้นไป ที่จะเป็นทุกข์ ยิ้มให้เธอทุก